สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Pokemon World หรือ pokeverse world กับ ThipZester นั่นเองนะสำหรับใครอยากดูคลิปอื่นเกี่ยวกับเกมนี้ หรือลิงก์ดาวน์โหลดเกมนี้เนี่ย กดใต้คลิปได้เลยนะ เดี๋ยวแปะไว้ให้เนาะมีเฉพาะ Android เท่านั้นนะคะ iOS หาลิงก์ไม่เจอจริงๆนะสำหรับคลิปนี้เนี่ย เราจะมาทำการสุ่มกาชาอีกแล้วนะ ทุกคนจะสุ่มกาชาตัวที่เราอยากจะได้นะคะ SSR ตัวที่ 2 นั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่พิเศษสุดๆนะคะสำหรับคนที่ดูนะ ก็ดูให้จบแล้วไปทำตามนะ อยากได้ตัว SSR ที่เราชอบเนี่ย จะสามารถเลือกได้ไหมมีเทคนิคนะ เทคนิคนี้มี FC เขาบอกมาอีกทีเนาะแต่บอกช้าไปหน่อยนะ รอบที่ SSR ตัวแรกเนี่ยได้เต่ามานะ ไม่ได้แบบมีเทคนิคอะไรเนาะสำหรับคลิปนี้จะมีเทคนิคในการเลือก SSR ตัวที่เราชอบได้ด้วยเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะ กดที่ Summon นะคะ วิธีเทคนิคง่ายๆนะคะสำหรับที่แบบอยากจะได้ SSR ตัวที่เราชอบนะคะ กดปุ๊บตัวการันตีเนี่ยจะเป็นตัวที่เราชอบออกมาเลยเนาะก็กดมาที่รูปหัวใจตรงนี้นะคะ wish list นะคะ ตรงนี้นะ กดเข้าไปปุ๊บปุ่มสีเหลืองตรงนี้ แล้วก็กดอันแรกเลยช่องแรกตรงนี้นะคะ เครื่องหมายอะไรเอ่ยตรงนี้นะ กดเข้าไปปุ๊บแล้วก็สามารถเลือกตัวนะคะ เลือกชอบตัวไหนชอบ SSR ตัวไหนอยากได้ตัวไหนเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยเนาะสำหรับพี่เนี่ยว่าจะเอาฮูป้า แต่ว่าฮูป้าดูไปดูมาแล้วดูคนอื่นเขาเล่นกันแล้ว มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ แต่มาชาโดเนี่ยฮิตนะฮิตในการที่แบบเป็นตัว damage อะไรอย่างงี้เนาะก็เลยจะเลือกเป็นมาชาโดแทนนะคะ แล้วก็กดโอเคเลยนะ กดไปปุ๊บแบบนี้แล้วกดกากบาทนะคะปุ๊บเห็นไหมช่องตรงนี้เมื่อกี้มันเป็นโล่งๆเลยนะคะ ไม่มีรูปโปเกมอนขึ้นมาเนาะตอนนี้เราเลือกมาชาโดมันก็จะขึ้นเป็นมาชาโดให้นะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มสุ่มกันเลยนะว่าเทคนิคนี้มันจะเชื่อได้จริงไหมนะ60 ครั้งนะคะ 60 ครั้ง 6 รอบเสียประมาณ 54 เหรียญนั่นเองนะคะ เพราะ 10 ครั้งเนี่ยจะใช้ 9 เหรียญนั่นเองนะ ก็ไปเริ่มสุ่มกันเลยนะทุกคนมาชาโดตัวแรกของเรานะ SSR ตัวที่เราชอบเทคนิคนี้เชื่อได้ไหมไปดูกันเลยนะรอบแรกสุ่มเลยปุ๊บ เอามาเริ่มสุ่มกันเลยนะ อันนี้เป็นเทคนิคขอบคุณ FC น้องเวียด้วยนะคะ ที่แนะนำมาให้นะสำหรับเทคนิคนี้ เรามาลุ้นอีกทีว่าจะได้จริงไหมโอ้โห SR ออกแค่2ตัวเองอะเรามาลุ้น SR ด้วยนะ ตัวที่เราแบบกำลังปั้นอยู่นะคะ ก็คือยาเขียว แล้วก็กาเบียสนะ โอ้ได้เยนซี่มา โอ้โวคาเนียนมาอีกแล้ว <laughs> โวคาเนียนชอบมาบ่อยๆนะ เรามาสุ่มอีกรอบนึง รอบที่2นะทุกคน ปึ๊บ เอ้ย นี่4ตัวนะ SR 4ตัวเลย ปึ๊บ ขอแท้งๆได้ไหมคาบิกอน โอ้โห เจเนเซกมาอีกแล้ว คาบิกอน โอ้โห มอนเทส ไฟเยอร์มาอีกแล้ว เกลาดอน โอ้โห กบ ไม่ได้ตัวที่เราปั้นเลยอะ มาสุ่มรอบ3ปึ๊บไปต่อเลยนะเราไปต่อยาวๆเลยนะทุกคนเราจะไม่กดออกแล้วนะ นี่ SR อีก4ตัวนะ ปึ๊บ ขอแท้งได้ไหมคาบิคอนได้ไหม เจเนเซกใหม่แล้วไลชูเอ้ยเทนโดรัสนะเทนโดรัสนะคะก็เป็นยักษ์เขียวที่เราปั้นอยู่ โอ้ แล้วก็ไนท์ใหม่แล้วนะปึ๊บ คาบิคอนไม่มาเลยเหรอ อีก3รอบนะทุกคนไปแล้วสุ่มรัวๆเลยนะปึ๊บ ได้ไหมได้ไหมเทคนิคนี้ถ้ามันได้ชัวร์ๆเนี่ยเดี๋ยวรอรอบสุดท้ายนะการันตี SSR จะใช่ตัวที่เราอยากได้จริงไหมนะ ถ้ามันใช่จริงๆเนี่ยก็ไปลองไปทำตามกันได้นะทุกคน เอ้ย shiny ด้วยแกงก้า shiny โอ้โหร่างอย่างที่ ตัวสีขาวเลยนะ ได้ shiny มานะ อ่ะ ปึ๊บ เอาสุ่มรัวๆเฮ้ยมีคนได้ เฮ้ยมารอบนี้เลยเหรอมันไม่ยังไม่ถึงการันตีเลยนะ มันมาก่อนน่ะ เอ้ยมาชาโดมาแล้วทุกคน แต่มันมาก่อนนะเนี่ย เดี๋ยวได้นิสัยอะไรเดี๋ยวไปดูอีกทีนะทุกคน มาชาโด1ตัวนะหรือมันจะมีแบบเอ้ยมันครบแล้วเหรอ <laughs> ไม่ได้ดูนะทุกคนมันครบแล้วนะเมื่อกี้เราสุ่มไปเนาะ ครบรอบการันตีที่มันออกแล้วนะคะก็คือมาชาโดได้จริงๆนะทุกคนเทคนิคนี้ไปทำตามกันได้นะคะก็กดเลือกแบบนี้เนาะที่สอนไปต้นคลิปนะคะก็ไปกดเลือกกันได้นะสำหรับใครที่อยากได้ตัวที่ต้องการ SSR ที่อยากได้ที่ชอบนะคะกดเลือกแบบนี้ได้เลยนะแล้วก็จะได้ตัวที่เราต้องการออกมานะคะไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าตัวมาชาโดของเราเนี่ยนิสัยอะไรนะคะแต่ไม่ใช่ shiny นะแต่ shiny กับไม่ shiny มันสีไม่ต่างกันเลยนะสำหรับมาชาโดนะ แต่นี้มาดูนะนิสัยอะไรนะ มันเป็นบวก damage นะเป็น damage น่าจะเป็นแบบ damage เพิ่มนะเมื่อ HP ลดลง 60% นะ damage จะเพิ่มเมื่อ HP ลดลงแต่นิสัย shiny ของมันเนี่ยมันจะเป็นแบบ combo hit นะ combo hit ไม่รู้นิสัยของอันนี้มันมี combo hit ไหม นิสัยปกติมันไม่มี combo hit นะมีแต่ cri นะคะแล้วก็อยากได้ cri มากกว่านั้นเนี่ย แต่มันได้นิสัยนี้มาไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราไว้รอเหรียญครบเมื่อไหร่เราจะมาสุ่มเพิ่มนะทุกคนแล้วก็จะเอามาอัพดาวนะคะเผื่อมันได้ shiny มาเนาะก็มาชาโดได้มาแล้วเดี๋ยวเอาไว้ถ้าปั้นเยอะๆแล้วเนี่ยก็จะมาทำการรีวิวให้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่อยากเห็นมาชาโดนะคะเดี๋ยวจะมารีวิวให้แล้วกันเนาะตัวที่ปั้นอยู่ก็จะมีประมาณนี้เลยนะทุกคนก็มียักษ์เขียวนะ ความชอบส่วนตัวนะสำหรับยักษ์เขียวก็เลยเลือกยักษ์เขียวมาปั้นนะคะก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับการสุ่มเอา SSR รอบ2นะคะตัวที่2นั่นเองเนาะก็ได้มาจริงๆนะคะสำหรับเทคนิคนี้เอาไปใช้กันได้นะคะถ้าใครอยากได้ SSR ที่ตัวเองชอบนั่นเองนะคะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กันเยอะนะคะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ